สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวถนนเลียบทะเล อำเภอ
สิชลขนอม
สิชลขนอมกันนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปกันก่อนเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวจะมืดค่ำซะ ไป
อันนี้เป็นทางเข้า
ขนอม เลียบทะเล เดี๋ยวเราไปเลยนะครับ
ไป เราไม่ไปทะเลกัน ยูทูบเบอร์
ฮะ
ไปแล้ว
อะไรนะ
ยูทูบเบอร์ไปแล้วเนี่ยขึ้นเนี่ย
เอ๊ะ เหรอ อันนี้มันไปรีสอร์ทหรือไปอะไร
ป้ายมันเขียนอยู่ค่ะ ทางลาดชัน นี่คาเฟ่นะคะ แล้วก็ไปอีก1 กิโลก็จะเป็นจุดชมวิว จุดชมทิวทัศน์ อันนี้ทางชัน 8% นะ ขึ้นลงทางชันใช้เกียร์อะไรคะ
ขึ้นลงให้ใช้เกียร์1นะครับ ถ้าใครใจร้อนก็เกียร์4ก็ได้
เกียร์4เป็นไงคะ
นะ ต้องลองดู ไม่ลองไม่รู้หรอก
เราต้องให้ความรู้ค่ะ
อุ้ยน้ำตก มาทะเลแต่อยากเล่นน้ำจืด
ยังไม่ได้แตะน้ำทะเลเลย จะเข้าเขตแล้วค่ะ ให้เด็กวัด
เด็กแว้นเด็กแว้น ว้าว จุดชมวิว
จุดชมทิวทัศน์
คนเยอะมาก
นี่คือจุดชมวิวนะคะ ยังไม่ชม
เผื่อมีใครอยากมา
อันนี้เราเจอถนนสีดำแล้วนะคะ อันนี้เราถนนหายค่ะ
กรุณาใช้เกียร์ต่ำด้วยนะครับ ขับขึ้น ขึ้นลงใช้เกียร์ต่ำ เนี่ย
ตรงนี้ เขาแวะซื้อน้ำอ้อยหรือเขาแวะถ่ายรูป
และถ่ายรูป
จะถ่ายรูปต้องระวังด้วยนะคะ รถสัญจรเยอะ แนะนำมาตอนประมาณ
นี่อ่ะ5 เมตรอะไร
ขายที่
อ๋อ
มาตอนประมาณเที่ยงคืน
มาทำบ้าอะไรเที่ยงคืน
รถไม่มี เราสำรวจทางเส้นทางก่อน
อันนี้ใช้ทำแลบเหรอ
อันนี้ ไม่แลบค่ะ
เหรอ โอ้ยแล้วก็พูดไว้เยอะเลย พูดผิดพูดถูก
เรื่องธรรมดา
ตอนนี้เราก็ได้มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูถนนกันนะครับ ถนนโครงการ ถนนอะไรวะ ช่างแม่ง
ถนนเลียบทะเล
ถนนเลี่ยมทะเล
เลียบ
ถนนเลียบทะเล
นี่คือจุดที่เขาถ่ายกัน
ฮะ อันนี้เป็นจุดที่ถ่ายรูปกันนะครับ
เอาสองอย่าง มาเลยจ้า
นี่มันต้องมุมนี้เว้ย
มาเลยจ้า 1 2 3 1 เอ้ย 1 2 3สุดยอดเลย นี่คือวิว มันก็ถ่ายบรรยากาศ
วิวถนนวิวถนน ด้านนี้ก็เป็นจุดชมวิวถนนของถนนเส้นนี้นะครับ
ไม่ต้องอ่ะ อันนี้จุดสังเกตตรงถ่ายรูปจะมีหมูป่า
มันได้กิน
สารคดีหมูป่า
อันนี้เป็นตัวเมียนะครับ
โอ้โอ้
คือแม่ของมัน ทำไม มันได้กินพืชเป็นอาหาร
ระหว่างข้างทางก็มีของขาย อ่ะถ่าย
ตอนนี้มันได้กินพืชเป็นอาหาร มันชื่อหมูป่า อ้าวยังเลยไม่ต้องมาคุยกัน
กินอะไรวะ หวานเลย
และแล้วเราก็ได้มาเจอมัน
1 2 3 4 5 6 7
เฮ้ยตัวนู้นมีลายเป็นลายม้าลายเลย
หอมเพียว
เราจะมาพักที่ประสานสุขรีสอร์ทกันนะครับ อยู่ที่นครศรีธรรมราชนะครับ ตอนนี้พอดีขับรถอยู่เราจะมอง ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับ
อันนี้เป็นห้องพักของเรานะคะ เราจองไว้แบบบังกะโล นี่ก็เป็นห้อง เอาสองคน ด้านนี้นะคะ เปิดไป ก็จะมีระเบียง ให้นั่งชมวิว ตรงโน้นเป็น ทะเล นะคะ อันนี้คือที่นอน ส่วนนี้คือ ตู้เสื้อผ้า นะคะ มีเครื่องอำนวยความสะดวก มี หม้อต้มน้ำร้อน ทีวีดูชัดเจนนะคะ มีไดร์เป่าผม มีชุดชากาแฟ แล้วก็มีตู้เย็น มาดูห้องน้ำบ้าง ห้องน้ำเปิดมานะคะ ตรงนี้จะเป็นอ่างอาบน้ำ นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ส่วนของอ่างล้างหน้าแล้วก็ชักโครก
หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม และกดคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชม